โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่เพิ่มเติมนะเกี่ยวกับการแปรผันนะคะ เพิ่มเติมหมายถึงว่าจะเป็นคำถามเพิ่มเติมเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ดู EP แรกก็มาดู EP ที่ 2 เลยก็ได้ ก็จะเป็นการถามที่ครบทุกคำถามที่เขาจะถามเกี่ยวกับการแปรผัน แต่ว่าโจทย์มันก็อาจจะดิ้นได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าโครงสร้างก็คือตามนี้เลย อันดับแรกค่ะ เราต้องไปดูเรื่องแรกก่อนเลยที่เขาถามเราที่เขาให้มานะคะ ก็คือ y เนี่ยแปรผกผันใช่ไหมคะ กับ 1 กับ x ก็คือต้องเป็น 1 ส่วน x เนาะ เพราะว่าผกผันใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 2 คือเปลี่ยนเป็นเท่ากับแล้วแปะ k เข้าไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะที่เหลือก็ทำตามที่เขาบอกเลยนะคะ y เท่ากับ 8 เมื่อ x เท่ากับ 3 นะคะ y เท่ากับ 8 เมื่อ x เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นย้าย 3 ไปคูณ ได้ค่า k เราเลยได้ค่า k อยู่ที่ 24 จากนั้นยังไงต่อ ไปที่ขั้นตอนนี้เลยค่ะ เลยได้ y เท่ากับ 24 แล้วก็คูณกับ 1 ส่วน x อันนี้สามารถตอบคำถามข้อที่ 1 ค่ะ สมการแสดงความสัมพันธ์เกี่ยว สมการแสดงความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง สมการแสดงความเกี่ยวข้องระหว่าง y และ x นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการตอบคำถามข้อที่ 1 นะคะ ตอบคำถามข้อที่ 1 โอเค ไปต่อนะคะ ข้อที่ 2 เนี่ยเขาถามว่า y ค่ะ ค่า y เมื่อ x เท่ากับ 84 ก็แทนค่าเลยค่ะ 24 กับ 1 ส่วน 84 ก็ตัดทอนกันไปนะคะ ตัดทอนแล้วจะได้อยู่ที่ 2 ส่วน 7 อันนี้คือเป็นการตอบคำถามข้อที่ 2 คำถามข้อที่ 3 ก็ถามว่า x จะเป็นเท่าไหร่เมื่อ y เท่ากับ 9 นะคะ ก็จากอันนี้เลย x เป็นเท่าไหร่ y เป็น 9 ใช่ไหม ได้ 24 คูณ 1 ส่วน x ก็จะกลายเป็น 9x เท่ากับ 24 x เดียวเลยเท่ากับ 24 หาร 9 ตัดทอนกันไปค่ะ ได้ x เท่ากับ 8 ส่วน 3 ก็ตามนี้เลย โอ้ย เขียนผิด อันนี้คือข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการตอบคำถามข้อที่ 3 ทีนี้ข้อที่ 4 นี่แหละที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ y จะเป็นกี่เท่าของปริมาณเดิมนะคะ เมื่อ x เป็น 2 เท่าของปริมาณเดิม เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะ คำว่า x เป็น 2 เท่าของปริมาณเดิม หมายความว่ายังไง สมมุติว่า สมมติว่าของเดิมนะ สมมติของเดิมก่อน อันนี้เรื่องสมมตินะ สมมติว่าเราได้ y เนี่ยเท่ากับ 1 ส่วน x กำลังสอง อันนี้ของเดิมอะ ของเดิมมันคือ x ใช่ปะ ของเดิมคือ x ของใหม่ 2 เท่าใช่ไหมคะ ก็ต้องกลายเป็น 1 ส่วน 2x ทั้งหมดกำลังสอง ก็คือเปลี่ยนจาก x ให้กลายเป็น 2x อันนี้คือ2เท่าของปริมาณเดิม ซึ่งค่าที่ได้มันเลยกลายเป็น 2 ก็ยกกำลังสองได้ 4 แล้วก็ x ก็ยกกำลังสองได้ x กำลังสอง อย่างนี้นะ ก็คือ 2 ก็กำลังสอง x ก็กำลังสอง มันก็เลยได้เป็น 1 ส่วน 4x กำลังสอง อันนี้คือตัวอย่างการสมมตินะคะ ทีนี้เรามาทำจริงกันสำหรับโจทย์ข้อนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าก็เหมือนเดิม ก็คือเอาจากตรงนี้มาเนาะ ก็ y เท่ากับ 24 1 ส่วน x ใช่ไหมคะ อันนี้คือของเก่า เนี่ยของเก่า ของใหม่คือเป็น 2 เท่า ก็เลยต้องกลายเป็น y เท่ากับ 24 คูณกับ 1 ส่วน 2x เปลี่ยน x เป็น 2x แค่นั้นเลย ที่ไม่ยกกำลังสองว่านี่คือสมมุตินะ ตัวตั้งต้นมันคือ x กำลังสองใช่ไหม ตัวอันเนี้ยตัวตั้งต้นมันคือ x เฉยๆค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็น 2x แค่นั้นเลยนะคะ ทีนี้ก็ตัดทอนไป 2 1 2 12 ได้ y เท่ากับ 12 แล้วก็ 1 ส่วน x ถ้าถามว่าเป็นกี่เท่าของปริมาณเดิม ของเดิมอ่ะมันคือ 24 4มันคล้ายๆกันเนาะของเดิมเนี่ยมันคือ 24 1 ส่วน x ของใหม่เนี่ยมันเป็น 12 แสดงว่ามันหายไปครึ่งหนึ่งถูกไหมคะ แต่เขาจะไม่เขียนว่าแบบมันเป็นครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม เขาจะเขียนว่า y นะคะ เป็น 1 ส่วน 2 เท่าของปริมาณเดิมนะ เขียนข้างล่างแล้วกัน ก็คือ y เป็น 1 ส่วน 2 เท่าของปริมาณเดิมนะคะ หรือจริงๆก็คือมันก็คือ y เป็นครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม จริงๆแล้วความหมายก็ประมาณนี้แหละ เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือค่อนข้างที่จะครบสำหรับ นี่คือตอบคำถามข้อที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะไม่เสียเวลา ใครงงลองเปิดซ้ำดูนะคะ ข้อที่ 2 y แปรผกผันไปก่อนเลย y แปรผกผันกับ 1 ส่วน square root x เพราะนั้นเราก็เลยได้ y เท่ากับ k คูณ 1 ส่วน square root x และโจทย์บอกแล้วว่า y เท่ากับ 5 x เท่ากับ 16 กับ y เป็น 5 ค่ะ x คือ root 16 ใช่ไหม เราก็เลยได้ 5 เท่ากับ k อันนี้เป็น 1 ส่วน 4 ค่ะ 4 4 16 ถอด root เฉยๆเนาะ ก็จะเป็น 5 คูณ 4 เท่ากับ k เราก็เลยได้ค่า k เท่ากับ 20 จากนั้นทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ได้ y เท่ากับ 20 1 ส่วน square root x น่าจะตอบคำถาม ข้อแรกเขาไม่ได้ถามเนาะว่าสมการแสดงความสัมพันธ์เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไปดูว่าโจทย์ถามอะไร ก็ถามหาค่า y ค่ะ เมื่อ x เท่ากับ 100ถอด square root 100 ได้ 10 ได้เป็น 1 ส่วน 10 ตัดตัดก็เลยได้ y เท่ากับ 2 ตอบคำถามข้อที่ 1 เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เขาถามว่า x เป็นเท่าไหร่อะของเดิมมันคืออันนี้เนาะ1ส่วน square root x เขาถามว่า x เป็นเท่าไหร่เมื่อ y เป็น 100เอาเขียนเลยค่ะ 20 ส่วนด้วย square root x แบบนี้ก็สลับด้านกันก็ได้นะ ก็กลายเป็น 100อ่ะเผื่อใครแบบว่าย้ายข้างไม่ถูกเนาะได้ 20 แบบนี้ เอาย้าย square root x ที่มันหารอยู่ไปคูณเนาะ square root x เฉยๆ ก็เลยกลายเป็น 20 ส่วน 100 นะคะ เดี๋ยวเราตัดทอนกัน ได้ 1 ส่วน 5 ได้ square root x เท่ากับ 1 ส่วน 5 ทำไงให้ root x หายไป ยกกำลังสองทั้งสองข้างจำไว้นะคะ เลยได้ x อันนี้ก็ 1 กำลังสองก็ได้ 1 5 กำลังสองก็ได้ 25 อันนี้ถือว่าเป็นการตอบคำถามข้อที่ 2 นะคะ เรียบร้อย นี้ไปดูข้อที่ 3เป็นกี่เท่าของปริมาณเดิมอีกแล้วนะคะ ก็ได้เป็น y เท่ากับ อันนี้ปริมาณเดิมก่อน แต่เขาบอกว่า x เนี่ยเป็น y จะเป็นกี่เท่าของปริมาณเดิม เมื่อ x เป็น1ส่วน4เท่าของปริมาณเดิม 1ส่วน4เท่าของปริมาณเดิม คุยกันอย่างนี้ก่อน ปริมาณเดิมเนี่ยคือ 1 ส่วน square root x แล้วเปลี่ยน x ให้กลายเป็น1ส่วน4เท่า ก็เลยต้องกลายเป็น 1 ส่วน square root 1ส่วน4ที่คูณ x อยู่ ถูกต้องไหม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จับแยกกลายเป็น 1 ส่วน square root 1ส่วน4ที่กำลังคูณกับ square root x แบบนี้ได้ปะ ได้ ถูกไหมคะ ทีนี้ไอ้เจ้า1ส่วน4จริงๆอยากมาเขียนข้างล่างมากเลยนะ ทำไงดี เดี๋ยวมันกลัวมองไม่เห็นภาพอะ อันนี้ไม่ได้เท่ากับนะ ก็ถือซะว่ามันเป็นแบบว่า ส่งต่ออะไรเงี้ย แบบไปเป็นอันนี้ ทีนี้1ส่วน4เนี่ย มันสามารถเขียนเป็น มันคือ square root 1ส่วน square root 4อะค่ะ ซึ่งมันก็เลย square root 1ได้1 square root 4ได้2เนาะ คูณกับอันนี้ ใช่ไหม ก็มาหลายคนเริ่มมองออกแล้ว มันคือ1ส่วนด้วย1ส่วน2คูณกับ1ส่วนด้วย square root x ใช่ป่ะ อันนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็เลยได้2ส่วน1คูณกับ1ส่วน square root x หรือก็คือ2แล้วก็1ส่วน square root x แบบนี้ โอเค หรือก็คูณเข้าไปเลย2ส่วน square root x นี่คือ1ส่วน4เท่าของปริมาณเดิม ก็คือไอเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ คือเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ตัวนี้ใช่ไหม เราก็เปลี่ยนจากตัวนี้ให้กลายมาเป็นทั้งหมดนี่เลย นี่นะคะ โอเค ซึ่งเราได้แล้ว ก็เลยกลายเป็น นี่เนาะ นี่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยกลายเป็น y เท่ากับ 20 วงเล็บนี้ก็เลยกลายเป็น2ส่วน square root x ซึ่งย้าย2ไปคูณค่ะ ได้ 40 อันนี้เหลือ1ส่วน square root x เมื่อเทียบกับปริมาณเดิมแล้วเห็นปะ กี่เท่า 2 เท่า ถูกไหม เพราะว่าของเดิมเขาคือ 20 1ส่วน root x ของใหม่คือ 40 ใช่ไหม เวลานั้นเราก็เลยตอบไปเลยว่า y เนี่ยเป็น 2 เท่านะคะ ของปริมาณเดิม แค่นั้นเลย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือรูปแบบคำถามที่เขาจะถามนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนคำถามบ้างนิดหน่อย อันนี้เป็นแพทเทิร์นนะคะ ประมาณนี้ โอเค อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นทบทวนนะคะ รีวิวก่อนสอบเนาะ โอเคค่ะ ไป ถ้างั้นวันนี้แยกย้ายได้ สวัสดีค่ะ